สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scarlet eFootball นะครับ สัปดาห์นี้โคนามิก็ได้ปล่อยชุดการ์ด EPIC แจกฟรีมาให้พวกเราได้มาเลือกชมกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกิจกรรม สอง อีเวนต์ด้วยกันนะครับ ก็คืออีเวนต์แรกจะเป็น Epic Worldwide อันนี้เราก็จะทำอ่าอีเวนต์นะครับ เราก็จะได้เหรียญเป็นเหรียญกล่องของขวัญสีชมพูครับนะมาทำการสุ่มผู้เล่น EPIC จากแพ็คนี้นะครับ โดยจะมีผู้เล่นในแพ็คทั้งหมด สามร้อย ตัวนะครับ ก็จะมี EPIC มาให้เราเลือกด้วยกัน แปด คนนะครับ ก็คือความน่าจะเป็นของเราในการสุ่มก็คือ แปด จาก สามร้อย นั่นเองนะครับ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็จะเป็นอ่าเป็น Worldwide Special นะครับ เราก็จะทำอีเวนต์จนได้เป็นเหรียญรูปดาวสีชมพูนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นเหรียญในการเลือก EPIC ได้เลยนะครับ โดยเราก็จะสามารถเลือก EPIC ได้ หนึ่ง ตัวจาก แปด ตัวนี้นะครับ โดยผมจะลองเอารายละเอียดของ แปด ตัวนี้มาลองเทียบกันดูว่า EPIC หนึ่งใน แปด ตัวนี้ตัวไหนที่น่าเลือกมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไปเริ่มมาที่ตัวแรกครับ เป็นฮิเดโตชิ นากาตะนะครับ จากทีมโรม่านะครับ ก็จะเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุกนะครับ สไตล์ hole player ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Ball Carrying บวกสองมาให้แล้วนะครับ ผมเติมเป็น Ball Carrying บวกหนึ่งไปนะครับ จะเห็นได้ว่านากาตะตัวนี้นะครับ ก็จะเด่นมากๆเรื่องการ control บอลนะครับ การเลี้ยงบอลนะครับ มี Dribbling เก้าสิบหก Tight Possession เก้าสิบแปด แล้วก็การส่งบอลที่ค่อนข้างดีนะครับ Low Pass เก้าสิบเอ็ด speed ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ speed แปดสิบเก้า อัตราเร่ง แปดสิบเก้า แล้วก็ค่า balance แปดสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ Weak Foot อยู่ที่ระดับ High นะครับ ฟอร์มการเล่น Unwavering นะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการเลี้ยงบอลแล้วก็ส่งบอลด้วยนะครับ ตัวนี้จะมี super sub มาให้แล้วนะครับสำหรับนากาตะตัวนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของเกรด B นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นไมเคิล owen นะครับจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ owen ตัวนี้ก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher นะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้มี Boost Striker Instinct บวกสองมาให้นะครับ ผมเติมเป็น Striker Instinct บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับ owen ตัวนี้นะครับก็จะโดดเด่นเรื่องค่าพลังการโจมตีนะครับ Offensive Awareness เก้าสิบหก นะครับ Finishing สูงถึง เก้าสิบเจ็ด Speed ค่อนข้างจะดีนะครับ Speed เก้าสิบเอ็ด อัตราเร่ง เก้าสิบแปด แล้วก็ค่า balance เก้าสิบสาม นะครับ จุดเด่นของ owen ตัวนี้คือเป็นคนที่ใช้เท้าไม่ถนัดได้ดีมากนะครับ ก็มีค่า Weak Foot อยู่ที่ระดับ Very High นะครับ ฟอร์มก็เล่น Standard ครับ แล้วก็สกิลให้มาก็จะมีสกิลพวกสกิลการยิง สกิลการโหม่งก็มีsuper sub มาให้นะครับสำหรับไมเคิล owen ตัวนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของเกรด A นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นแดเนียลฟันบุนเตนนะครับจากทีมบัยเยิร์นมิวนิกนะครับ บุนเตนตัวนี้จะเป็นกองหลังสไตล์ Destroyer นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ถนัดเท้าขวา แล้วก็มี boost shutdown บวกสองมาให้แล้วนะครับ ผมเติมเป็น Physicality บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับฟันบุนเตนตัวนี้ครับจะโดดเด่นเรื่องพลังเกมรับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ Defensive Awareness เก้าสิบหก Engagement เก้าสิบเจ็ด Tackling เก้าสิบแปด แล้วก็ Aggression เก้าสิบสอง นะครับ speed ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับกองหลังที่ตัวสูงนะครับ speed เจ็ดสิบเจ็ด อัตราเร่ง เจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดของบุนเตนตัวนี้คือค่าการป้องกันกลางอากาศนะครับ jump เก้าสิบ ห้า Physical Contact เก้าสิบห้า แล้วก็ Heading เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ Weak Foot อยู่ที่ระดับ Standard แล้วก็ฟอร์มการเล่น Unwavering นะครับ สกิลให้มาก็จะเป็นสกิลการป้องกันนะครับ สกิลการโหม่ง สกิล การเคลียร์บอลนะครับ blocker ติดมาให้แล้วนะครับ ก็เป็นตัว meta ที่สามารถรับมือกับพวกเจ้าเวหาอย่างรุดกุลลิตหรือว่ายันโคเลอร์ได้ดีนะครับสำหรับ ฟานบุนเตนตัวนี้นะครับ ผมขอให้บุนเตนตัวนี้ครับอยู่ใน tier ของเกรด A นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นมัสซิโมออตโดนะครับจากทีม เอ ซี มิลานครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกขวาสไตล์ Offensive Wing Back นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Dueling บวกสองมานะครับ ผมเติมเป็น Shutdown บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับออตโดตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบ็กสไตล์ที่มีทั้งการบุกที่ดีการเกมรับที่ดีด้วยนะครับ ค่า Offensive Awareness แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ค่า Low Pass แปดสิบ Lob Pass แปดสิบหก นะครับ ส่วนเกมรับครับก็เป็น Defensive Awareness แปดสิบหก Engagement แปดสิบเจ็ด Tackling เก้าสิบเอ็ด นะครับ Speed ถือว่าเร็วมากนะครับ Speed เก้าสิบห้า แล้วก็มี Stamina สูงถึง หนึ่งร้อย นะครับสำหรับ ออโดตัวนี้ค่า Weak Foot อยู่ที่ระดับ Very High เลยนะครับสำหรับสกิลก็จะมีทั้งสกิลการแย่งบอล สกิลการเปิดบอลนะครับ แล้วก็มีสกิลพิเศษ Edge Crossing ติดมาด้วยนะครับสำหรับ Massimo Oddo ตัวนี้ครับผมขอให้อยู่ใน tier ของเกรด B ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นเดนิส bergkamp นะครับจากทีม Ajax Amsterdam นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกองกลางตัวรุกสไตล์ Hole Player นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ถนัดเท้าขวา ตัวนี้ก็จะมี Boost Agility บวกสองมาให้นะครับ ผมเติมเป็น Agility บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับ bergkamp ร่างนี้นะครับก็จะเป็นกองกลางตัวรุกที่เด่นเรื่องการครอบครองบอลครับ Ball Control เก้าสิบเจ็ด Dribbling เก้าสิบเอ็ด นะครับ Tight Possession เก้าสิบสาม นะครับ Speed ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ Speed แปดสิบห้า ตาเร่ง แปดสิบหก นะครับ Balance แปดสิบเก้า นะครับ ค่า Weak Foot อยู่ที่ระดับ High นะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็น Unwavering นะครับสำหรับสกิลให้มาก็จะเป็นสกิลการยิงนะครับ สกิลการส่งบอลนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสกิล Game Changing Pass เพิ่มมาให้ด้วยนะครับสำหรับ bergkamp ร่างนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของเกรด B ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นลูโดวิกชูลี่นะครับจากทีมบาร์เซโลนานะครับชูลี่ตัวนี้ก็จะเป็นปีกขวาสไตล์ roaming flank นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถนัดเท้าขวา ตัวนี้ก็จะมี Boost Agility บวกสองมานะครับ ผมเติมเป็น Agility บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับชูลี่ตัวนี้นะครับก็จะเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ Ball Control เก้าสิบห้า Dribbling เก้าสิบเก้า นะครับ Tight Possession เก้าสิบแปด นะครับ ตัวนี้ Speed แปดสิบแปด อัตราเร่ง เก้าสิบเก้า แล้วก็ค่า balance เก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับชูลี่ตัวนี้นะครับก็มีฟุตอยู่ที่ระดับ High นะครับ แล้วก็ตัวของฟอร์มการเล่นก็จะเป็นอ่า Standard นะครับอ่าสกิลนะครับก็จะมีทั้งสกิลการเลี้ยงบอล การยิงประตูแล้วก็การส่งบอลติดมาให้นะครับสำหรับชูลี่ตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของเกรด B ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นกาเบรียล batistuta นะครับจากทีมฟิออเรนติน่าครับบาติโกตัวนี้ครับจะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถนัดเท้าขวานะครับตัวนี้ก็จะมี Boost Striker Instinct บวกสองมานะครับผมเติมเป็น Striker Instinct บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับบาติโกร่างนี้นะครับค่า Offensive Awareness สูงถึง เก้าสิบเจ็ด ครับ Finishing เก้าสิบห้า นะครับความเร็วถือว่าดีมากนะครับ Speed เก้าสิบเอ็ด อัตราเร่ง เก้าสิบสาม แล้วก็ Kicking Power เก้าสิบห้า นะครับตัวค่า jump ค่า Physical Contact แล้วก็ค่าค่าการโหม่งครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ Weak Foot อยู่ที่ระดับ High นะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็น Unwavering นะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการโหม่ง สกิลการยิงบอลนะครับ แล้วก็มีสกิลพิเศษ Phenomenal Finishing เข้ามาด้วยนะครับทำให้บาติโกตัวนี้ยิงได้คมแล้วก็หนักแน่นมากๆนะครับ สำหรับบาติโกตัวนี้ผมขอให้อยู่ใน tier ของเกรด S นะครับ ตัวสุดท้ายนะจะเป็นคริสเตียนอับเบียตินะครับจากทีม เอ ซี มิลานอับเบียติตัวนี้นะครับก็จะเป็นโกสไตล์ Offensive Goalkeeper นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Goalkeeping บวกสองมานะครับ ผมเติมเป็น Goalkeeping บวกหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับอับเบียตินะครับ ค่า Goalkeeping อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ Catching แปดสิบแปด Parrying เก้าสิบสาม แล้วก็ Reflex แปดสิบแปด React เก้าสิบ เลยนะครับ ค่าจัมป์แปดสิบแปด ครับ ตัวนี้ Weak Foot อยู่ที่ระดับ Standard ฟอร์มการเล่น Unwavering นะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้ง Low Punch High Punch Long Throw แล้วก็ Fighting Spirit เลยนะครับสำหรับโกคริสเตียนอับเบียติตัวนี้ครับเป็นโกสายเกมรุกด้วยนะครับ ถือว่าเป็น โกตำนานที่ค่อนข้างจะหายากนะครับสไตล์นี้นะครับ แล้วก็ stat ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สำหรับผมขอให้อัปเดตตัวนี้อยู่ tier ของเกรด A นะครับ สำหรับคำแนะนำในการเลือกตำนานแจกฟรีครั้งนี้ของผมนะครับ ก็คือใครที่ขาดกองหน้าที่ไม่มีกองหน้าตัวหลักในการทำสกอร์นะครับ ผมแนะนำเป็น batistuta นะครับสำหรับคนที่ขาดกองหน้าจริง ๆ หรือว่าใครที่มีกองหน้าตัวหลักอยู่แล้วแต่อยากได้ตัวที่เป็น super sub ในการลงมาพลิกเกม ผมก็แนะนำเป็น owen นะครับ ซึ่งลงมาพลิกเกมช่วงหลังได้ค่อนข้างดีเลย แต่ถ้าใครที่มีกองหน้าดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขาดกองหลังที่เอามารับมือกับพวกตัวใหญ่ๆ ผมแนะนำเป็นแดเนียลฟานบุนเตนตัวนี้ถือว่าเป็นกองหลังที่ stat ดีมากๆในการป้องกันลูกกลางอากาศนะครับ ก็หลักๆแล้วมี สาม ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมี batistuta owen แล้วก็ฟานบุนเตนตัวนี้ครับ นอกนั้นก็จะเป็นแล้วแต่ความชอบเฉพาะทางนะครับอาเบียติก็ถือว่าเป็นโกที่ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าเป็นโก attacking goalkeeper นะผมว่าก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่ารอบเนี้ยผมน่าจะเลือกเป็น batistuta แน่ๆครับ รอบนี้เพื่อนๆตั้งใจจะเลือกตัวไหนก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ